ไปเห็นบอกว่าโอ้โหเบอร์แข้งมากเลย ใครเป็นคนให้อาหารเนี่ย นี่หนึ่งใบเทาครับ จัดให้เป็นคู่ได้นะเนี่ยตำหนิหน่อยๆหนึ่งใบเทาเอาเป็นคู่คู่ละหนึ่งใบเทานี่ อีกตัวหนึ่ง มีครับไก่ตำหนิ แต่ก่อนผมแบ่งตัวเดียวนะหนึ่งใบเทาอ่ะ ไก่หนุ่มอ่ะ เดี๋ยวนี้ให้เป็นคู่ครับ สำหรับ คนบอกว่างบน้อยนะจัดให้เป็นคู่ได้นะครับ ทอร์นาโด สองใบเทา มีตัวละสองใบเทา บางตัวนะที่มันยังเป็นประมาณไก่6 เดือนอะไรเงี้ยนะครับ ขอตัวเมียได้เลยครับขอตัวเมียนี่ตัวเมียตำหนินี่เอาใส่ได้เหมือนกัน เนี่ย ทั้งตำหนิตัวเมียจะตำหนิหรือไม่ตำหนิใส่ได้หมดนะครับเพราะว่า ตัวเมียมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับมันไม่ได้มีผลว่าเรื่อง ไปแข่งขันอะไรเงี้ยครับนั่นนะ จัดใส่ให้หรือจะเอาแต่ตัวเมีย3 ตัว2ใบเทาก็ได้นะครับผม เนี่ยตอนนี้แถวนี้จะมีสายรอนนี่ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่จับมาจากลูกฟาร์มนะต้องมาขุนเพิ่มอีก สักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะเพื่อน เดี๋ยวดูในซุม เหลือกี่ตัวครับเมื่อวานก็ส่งไปหลายตัวเหมือนกันนะเมื่อวาน ตัวนี้ ก็คู่ละหนึ่งใบเทาเหมือนกันนี่ เอาไปคู่หนึ่ง นี่ก็ตำหนิเหมือนกันนี่ หนึ่งใบเทา ตำหนิเยอะอันนี้ก็ที่ผมถ่ายจากข้างนอกนะเนี่ยตัวนี้แหละที่ถ่ายจากข้างนอกผมเดินเข้ามาข้างในแล้ว หนึ่งใบเทา ส่วนตัวนี้ โอ้ยนี่ไอ้นี่ไม่ได้ตำหนิหรอกหรือตำหนิอกคดหรือเปล่าอันนี้จำไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวดูหน้ามันก่อน นี่ไม่ได้คดเดี๋ยวดูในซุ่มกันครับ อ๋อในสุ่มก็รู้สึกว่า ตัวนี้จะมีลูกค้าจอง มาเนี่ย ตัวนี้ตัวไหน ตัวนี้ว่างอยู่ครับ2ใบเทาครับนี่ เอาไปครับตัวนี้2ใบเทา ตัวนี้15ตัวนี้2ใบเทา2ใบเทา ตัวนี้25นะติดจอง2ตัว แต่ก็จองเปล่าๆไม่รู้แกจะยังไงนะบางทีลูกค้า ถ้าจองเพื่อให้ชัวร์นี่ก็ต้อง โอนนะถ้าว่าไปแล้วถ้าตามหลักนะ มันต้องโอนเพื่อความชัวร์บางทีเราจะแบ่งยังไม่ได้แบ่งเราต้องดึงไว้ให้นี่แหละครับเนี่ยนะ ล็อกไว้ให้แต่ถ้าสุดท้ายถ้าเอาก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เอานี่มันก็กลายเป็น เราตรึงเวลาไว้นะครับ นี่1,500ไปเล่นได้โอ้ขาย 2,000 ว่าเนาะ ขาย2ใบเทาเนี่ย แข่งดีอ่ะ2ใบเทารวมส่งไปใครเอานี่ เนี่ยไอ้นี่1,500รวมส่งนี่ครับ1,500รวมส่ง เอาตัวเมียด้วย2ใบเทารวมส่งนี่จัดเลยต่างสายกันก็ได้ครับ ถูกบางตัวมันมีตำหนินิดๆหน่อยๆเราก็แบ่งให้ถูกๆนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับพารานี้ แต่ก่อนผม สมัยแต่ก่อนเลยตอนที่ยังไม่รู้จักโกเซมผมเดินไป ซุ้มไหนซุ้มไหนก็ ไก่ ขนาดไก่ทำสายก็มีแต่แบ่ง2เทา3เทา แบบไม่ค่อยสวยเลยเนี่ยครับ แบ่ง2เทาฟาร์มนี่กับฟาร์มนั้นก็เหมือนกัน พอผมทำเองเนี่ยเหล่าโกเซมมังกรผลงานดีแบ่ง1เทาแล้วให้ตัวเมียด้วยก็ลองคิดดูครับ มันคุ้มค่าขนาดไหนนะ1เทาแถมตัวเมียอีกต่างหากโอเคครับผมเพื่อนๆคลิปนี้นี่ ปิดท้ายด้วยตัว อ๋อเนี่ยตัวนี้จริงๆมันเป็นตัวดื้อนะแต่ก่อนนะ เนี่ยอดีตเป็นตัวดื้อ นี่มาโตแล้วนี่แต่ก่อนชอบกลับไปกินอาหารข้างหน้า โตแล้วหลอมกัน ตอนนี้เหรอ ถามว่าตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้ก็2ไม่เท่าแล้วก่อนเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆคลิปก็ ยาวแล้วเดี๋ยวดูมีตัวไหนเพิ่มเติม น่าจะหมดแล้วมั้ง นี่ อันนี้เอา15ใบแดงเอาตัวเมียด้วย2ใบเทานี่ เนี่ยสวยมากเลยนี่ ตัวเมียด้วย2ใบเทา โอเคครับผม ครับสวัสดีครับ